เธอทำเราตกใจ
ใช่ฉันรู้ พวกเธอเป็นไงกันบ้าง
อ๋ออ๋อพวกเราดีครับขอบคุณใช่ ฉันขอคุยกับเธอสักเดียวได้ไหม
พวกคุณอยากจะเอาอานม้าพวกนี้ออกไหม
เอ่อไม่ต้องก็ได้ครับไม่เป็นไรพวกเราเพิ่งจะแค่ผ่านพายุมาเมื่อกี้นี่เองพวกคุณพอจะมีเอ่อแปรงหรือไม่ก็ผ้าขนหนูอะไรสักอย่างไหม เธอนี่มันไม่ใช่อะไรเลยนอกจากโชคดี
เธอต้องไม่รู้ว่าฉันเจออะไรมาบ้าง
เธอไปอยู่ไหนมาวะเนี่ย ไอ้พวกนี้เป็นใครเนี่ย พวกคุณอยู่ที่นี่มานานกันแค่ไหนแล้วเนี่ย แค่เมื่อวานนี่เองอะเมื่อวานเหรออ่าฮะใช่ แล้วพวกนายมาทำอะไรกันแถวนี้ แค่ผ่านมาน่ะ พวกคุณอาศัยกันอยู่แถวนี้เหรอใช่พวกเราอยู่ข้างล่างเขาเนี่ยเดินทางไปหนึ่งชั่วโมงก็ถึงพวกคุณควรกลับไปกับเรานะไปเติมของน่ะ
ขอบคุณมากเลย เอาฉันแมว
ทอมมี่ นั่นพี่ชายผม โจ ทำไมพวกนายทำหน้าเหมือนเคยได้ยินชื่อนี้มาก่อน
ก็เพราะพวกเขาเคยได้ยินไง
ไม่จับไอ้คนไว้เร็วๆจับมันจับมันจับมัน เฮ้ยลอร่าเคลียร์เรียง
เขาหมดสติไปลากไอ้หมอนี่ไปพิงกำแพงไว้
เออทอมมี่เออ เออปล่อยฉันอุ้ยปล่อยฉัน
โจMiller
แกเป็นใคร
ทายสิ
ทำไมเธอไม่พูดประโยคที่เธอซ้อมมาให้มันจบจบไปซะล่ะ
มัดขามันไว้ ทำสิ
เออ โอเค แกอย่าขยับนะเว้ย พระเจ้า
ปล่อยมันได้ ถ้าแกโง่เอ้ย งานนี้แกไม่ได้ตายดีแน่ กดเธอลงสิ
ปล่อยฉัน
จับมือเธอไว้
ปล่อยฉันนะไป ปล่อยเดี๋ยวนี้
อุ้ย ไอ้นางบ้า พอพอพอเราได้ตัวเธอแล้วเราได้ตัวเธอแล้วฉันถอย
งานนี้แกได้ตายแน่
ว้าวว้าว เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ปล่อยเข้าไป ปล่อยเข้าไป นี่ใครอ่ะเธอแอบเข้ามา
ปล่อยเข้าไปสิเว้ย
ใครปล่อยให้เธอหลุดเข้ามาได้เนี่ย
เราไม่คิดว่าจะมีใครบุกมาอย่างนี้ไง
แล้วคิดอะไรกันอยู่เนี่ย เราต้องรีบไปละไม่งั้นทั้งเมืองจะตามล่าเรา เธอเสร็จหรือยังเนี่ย
เธอรู้ใช่ไหมว่าฉันต้องการอะไร
จบมัน เดี๋ยวนี้
โจลุก ลุกขึ้น ลุกขึ้นมาได้แล้ว ได้โปรดหยุด ได้โปรด ได้โปรดอย่า
ไม่
ฉันฉันจะฆ่าแก
ไม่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 เฮ้ย
ไม่
เฮ้ย
ไม่
เราปล่อยมันไปไม่ได้นะเว้ย
ฉันจะฆ่าแก
เราจะทำยังไงกับมันเรา จะทำยังไง ไม่ต้องพูดมากเราฆ่ามันก่อนไม่ไม่ไม่แกถอยไปพอได้แล้ว ให้เสียงพากย์ทั้งหมดและพากย์ไทยโดย TRK เสียงผู้หญิงอาจจะแย่หน่อยนะครับเพราะผมยังไม่มีนักพากย์หญิงแฮ่ เหนื่อยชิบหายสัตว์